สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ไหนกันเอ่ย
มาเที่ยวสวนสัตว์อุบลค่ะ เห็นไหม มันเห็นไหมมันกินหญ้าเลย
ไหนกวางอยู่ไหนชี้
ชี้สิ
กวางอยู่ไหนชี้
อยู่ไหน
สิ อยู่ไหนเอ่ย
นั่นไง
โอ้นี่มีแต่กวางเลย กวางเต็มไปหมดเลย โอ้โหเยอะแยะเลย โอ้โหทำไมแก้มใหญ่อย่างนั้นนะลูก นี่กวางเยอะแยะเลยนลินตกใจหรือดีใจเนี่ย ตกใจหรือดีใจครับ โอ้โหเยอะแยะเลย
อุ้ย ถอนหายใจแบบยาว
สวนแสดงสัตว์กีบต่างประเทศไหนมีอะไรเอ่ยอยู่ข้างหน้านู่นลูก ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
นู่น
นู่นอยู่ซ้ายมือนู่น
ชี้นลินเห็นแล้วชี้สิ
เห็นไหมเห็นไหม
นลินเห็นแล้วชี้สิลูก เห็นยัง
โอ้ตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือนิลกาย
โอ้ นี่ไงพ่อนั่นไง
นู่นนิลกายเห็นไหมมีจุดๆอยู่ตรงกลางเห็นไหม
นี่ไง
โอ้
ไหน
ไหนทำหน้าไง โอ้ทำหน้าดุหน้าดุ โอ้โหสิงโต ไลออนสิงโตเห็นไหมสิงโตตัวผู้กับสิงโตตัวเมียเห็นไหม
ไหน
ตัวผู้จะมีขนเห็นไหมเห็นไหมคะ เห็นไหมมันนอนด้วยกันเห็นไหม ไหนไหนสิงโตอยู่ไหนชี้ โอ
มันอื้มันอื้อ
โอ้หนู
โอ้
เออ
ย
ละสิ่งละสิ่งเลยโอ้ยละสิ่ง
เอา มาม้ามาม้าลูก
น้ำมาหมำน้ำแล้ว
แล้ว หาน้ำก่อน เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วยังไม่ถึงครึ่งเลย
โอ้ข้างหน้ามีอะไรด้วยเนี่ย โอ้นี่ไงเสืออยู่ตรงนี้อีก เสือโคร่ง เสือโคร่งนี่ฝั่งนี้ลูกเสือโคร่งอยู่ฝั่งนี้ นู่นนอนอยู่ในถ้ำนู่นเห็นไหม โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้นี่ไงใกล้ๆเนี่ย
ป้าขับรถ
ไหนแม่หันกล้องไปสิ
นี่ไง
โอ้โหนี่ไง นู่นเสือ tiger เสือเห็นไหมลูกนู่นนู่นนู่นเอาพ่อพาดูไหม
ไหน
แม่ขวดน้ำ
1 2 3
โอ้นี่ไงคะนู่น เสือ โอ้โห tiger เสือ tiger เสือ โอ้ tiger เสือ
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้ว
เห็นเสือไหมเนี่ยเห็นเสือไหมเนี่ย
เห็น
บ๊ายบายบ๊ายบายเสือได้ไปที่อื่น
บ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้ยเก่งจังเลย
โอเค ไปแล้วไปแล้ว แอบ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 โอ
พ่อดูอะไรคะ
้
อุ้ยเต่า
โอ้เต่าเต่า โอ้โหเต่านู่น เต่าเห็นไหมคะ
ป้าเราไปดูเต่ากัน
ไปดูเต่า
ลองไปดูเต่าแล้ว
ไปเอามาฝั่งนี้ไปกับพ่อ
หลับแล้วแน่
เต่าไหนเต่าอยู่ไหน เต่าอยู่ไหน
โอ
นี่แม่ถ่ายเขาแล้วก็เขาชี้ไปไหนเต่าลูก
้ ไหน
ไหนเต่าอยู่ไหน โอ้เต่า ภาษาอังกฤษว่าอะไรเขาชอบ แบบเยอะแยะเลยเห็นไหม โอ้ เยอะแยะเลยชี้ชี้ชี้ โอ้เต่า หน้าตามัน
นี่ตัวนั้นกำลังมาได้ก่อนเลย ได้ก่อนเลยมันน่าจะอิ่มแล้วนะ
ไหนไหน ตัวนี้มันไม่กินเหรอ
นี่มันไม่กินลูกเห็นไหมต้องเอาโอ้ย เห็นไหมมันยังไม่อ้าปากเลยอะกิน
อู้เพิ่นอะไรกระดองเพิ่นขึ้นเห็นบ่
แต่กินไม่อ้าปากดูที่
โอ้ยได้กินแล้ว ป้าป้าร้อนร้อน
นลิน จ้า ไหนเต่าอยู่ไหนเต่าอยู่ไหน เต่าอยู่ไหนคะนลิน
ว้าว
อร่อยไหม โอ้เหนื่อยเหรอคะโอ้ได้กินติมเหรอ โอ้ได้กินติมโอ้โห พ่อกินด้วยหน่อย พ่อกินด้วยหน่อยเร็ว
ให้ป๊าป๊ากินด้วยหน่อย
พ่อกินด้วยหน่อย นี่ไงของพ่อนี่ไง <laughs> เอาเขาลงมาเดินกินเลย
อะไร
<laughs> อะไรจะเอาสองอันเหรอ เอาแม่
ขอโทษค่ะ เอาเราไม่ได้เอาทิชชู่มา
อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ รถรางมาลูกรถรางมา นู่นรถรางมาข้างหลังนู่น รถราง มาหาพ่อ มาหาพ่อเร็ว
ไม่กินแล้ว <laughs> ไม่กินแล้วไม่เดินมาหาใครเลยนะ
อร่อยมากเลยเนาะ
<laughs> ให้ได้มามัมด้วยล่ะอะไรคะให้ได้มามัมด้วย
อร่อยมากเลยเนาะ อือหือ หนูมาเที่ยวไหนครับวันนี้มาเที่ยวสวนสัตว์เหรอ ไปไหนอะเดินไปขึ้นรถเหรอ
ขึ้นรถหมอบ๊ายบายค่ะ
ไหนอะรถเราอยู่ไหน ไหนรถเราชี้รถเราอยู่ไหน ไหนรถเราลูก โอ้นู่นเหรอรถเราเอามาเด้อเดินมาเร็ว มาขึ้นรถเร็วนลิน มาขึ้นรถ ไปไหนเนาะ โอ้คือเถอะเด้
ทางนี้
นี่ อุลังอุตัง <laughs> ขึ้นรถแล้ว
หนึ่งสอง
ไหนอุลังอุตังลูกอุลังอุตังอยู่ไหนชี้ โอ้เหรอ ใช่เหรอ อร่อยไหมไอติมอ่ะ